รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ก็เป็นการหารือแบบ
อืม
แล้วพระองค์แถวนั้นช่วยด้วย
หรือว่าสองต่อสองเป็นเวลาราวครึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จสิ้นตอน สิบโมงห้านาที
เปรี้ยว
จากนั้นก็ไปประชุม จี บี ซี แบบเต็มคณะที่เต็นท์ชั่วคราว ที่ตั้งอยู่ตรงกึ่งกลางขุดชายแดนของทั้งสองประเทศ แล้วก็ลงนามผลการประชุมแลกเปลี่ยนแฟ้มกันใช้เวลาแค่สิบนาที
ใหญ่ไหม บริษัทเขาใหญ่
เสร็จสิ้นที่ สิบโมง
ๆก็
ก็
ยี่สิบ
ไม่
ไม่ได้ใหญ่
หกนาทีค่ะ
ไม่ใหญ่มากหรอก
โตเพราะว่ามันเป็นแคบๆมันก็แต่ว่า
เสร็จแล้วยังไม่ได้มีการ ลงนามอะไรนะคะ
มันมีโรงรถอะ
ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไปแถลงในส่วนของตัวเองพลเอกเตียเซยฮาพร้อมคณะเนี่ยเดินทางออกจากเต็นท์แล้วกลับกัมพูชาทันที
ไม่ใหญ่มากหรอกแม่แต่ว่า ก็เป็นบริษัทอะ ไม่รู้หรอกเป็นบริษัทแบบ
โดยมีทีมสังเกตการณ์ของอาเซียนวันนี้มาร่วมสังเกตการณ์การลงนามข้อตกลงหยุดยิงด้วย
ลงทุนใหญ่อยู่นะ
ซึ่งจากการสังเกตสีหน้าของพลเอก
ใหญ่ๆนั่นเลยนะ
อืม
เตียเซยฮาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเคร่งขรึมตลอดเวลาที่เข้ามาประชุมนะคะ
ไอ้ที่ที่หอคงเนี่ยบริ ใหญ่ด้วยนะเป็นคนในกรุงเทพแล้วคนดังด้วย
สิบเอ็ดโมงครึ่งพลเอกณัฐพลบิ๊กเล็กรัฐมนตรี
รู้หนูก็ดูรายการนั้น
เออ
ว่าการกระทรวงกลาโหมแถ
โหนกระแส
เออดาราน่ะโดนเป็นแถว
ลงข่าวที่โรงแรมแชมเปี้ยนกอล์ฟรีสอร์ทนะคะว่า
อู่เบลอเลยอ่ะนะ
เออ
ไทยเจรจาและลงนามหยุดยิงกับกัมพูชาเริ่มเที่ยงตรงวันนี้ โดยตอนแรกกัมพูชาบอกขอสี่ทุ่มได้ไหม
เปิดไฟไว้เหรอลูก
ใช่ แต่ไทยบอกไม่เอาเที่ยงเลย
ไป หยุดยิงแล้วดิ
ไทยสรุป
แล้วเขาบอกว่าจะหยุดยิงภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
สามข้อสรุปหลักๆจากการประชุม จี บี ซี ครั้งพิเศษยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวมันก็ยิงอีก
ธันวาคมวันนี้นะคะ
เขมรไว้ใจไม่ได้
ก็คือ หยุดยิงทันทีในหกทุ่มตรง
แล้วซื้อไอ้อะไรให้ Pj ไปจับฉลากอ่ะ
ของยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกแปด เน้นความจริงใจผ่านมาตรการ
ซื้อแล้ว
เหรอ
ทวิภาคีหรือว่า Joint
ส่งมาแล้วส่งน้อง